สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูโมในหน่วยสนุกกับตัวเลข วันนี้คุณครูโมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่อง การแยกกลุ่มออกจากกลุ่มใหญ่ และบอกจำนวนที่เหลือเมื่อแยกกลุ่มย่อยที่มีจำนวนไม่เกินสิบ หรือเรียกว่าการลบนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลย มีเต่าอยู่สามตัว เต่าเดินเข้าไปในป่าหนึ่งตัว ตอนนี้เหลือเต่ากี่ตัวเอ่ย หนึ่ง สอง ตอนนี้เราเหลือเต่าอยู่สองตัวค่ะ มียีราฟอยู่สี่ตัว ยีราฟเดินเข้าไปในป่าหนึ่งตัว ตอนนี้เราเหลือยีราฟกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม เราเหลือยีราฟทั้งหมดสามตัว มีปลาอยู่ห้าตัว ปลาว่ายน้ำออกไปสองตัว ตอนนี้เหลือปลากี่ตัวกันเอ่ย หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เหลือปลาอยู่สามตัว มีผึ้งทั้งหมดหกตัว ผึ้งบินกลับรังสองตัว ตอนนี้เหลือผึ้งกี่ตัวกันคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้เหลือผึ้งอยู่สี่ตัว เรามาดูเจ้ากบกันบ้างค่ะ มีกบทั้งหมดสี่ตัว กบกระโดดออกไปสี่ตัว ตอนนี้เหลือกบกี่ตัวเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ไม่เหลือกบสักตัว หรือกบศูนย์ตัวนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้คุณครูโมก็มีกิจกรรมท้ายบทมาฝากกับเด็กๆทุกคนกันด้วยค่ะ มีแมวอยู่แปดตัว แมวหนีออกจากบ้านสี่ตัว ตอนนี้เหลือแมวกี่ตัวเอ่ย ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้ว ครูโมขอรบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายภาพและคลิปวิดีโอ ในขณะที่เด็กๆกำลังตอบคำถาม มาฝากคุณครูและเพื่อนๆให้ได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมก็จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ